안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงลิซ่ากันเพราะว่าในตอนนี้นั้นลิซ่าได้มีการลงรูปใน ไอ จี อีกครั้งนะครับเป็นรูปเบื้องหลังจากการถ่ายทำ เอ็ม วี Pink Venom นั่นเอง ซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดที่ลิซ่านั้นใส่ในการถ่ายเซตในซีนที่ลิซ่ากำลังถือแอปเปิลสีดำนั่นเองนะครับที่หลายๆคนบอกว่าซีนนี้ลิซ่านั้นเป็นงูที่กำลังเฝ้าแอปเปิลอยู่ในสวนอีเดน โดยรูปในเซตนี้ของลิซ่านะครับก็มีทั้งหมดอยู่ที่ แปด รูป เป็นรูปที่สวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับลุคนี้ของลิซ่าพอได้มาเห็นใกล้ๆชัดๆแล้วเนี่ย detail รายละเอียดต่างๆ บอกเลยว่าเท่เก๋มากๆนะครับที่สำคัญลิซ่าของเรานั้นทั้งเซ็กซี่แล้วก็ทั้งน่ารักแล้วก็ทั้งทะเล้นเลยใครอยากเห็นรูปที่ทะเล้นที่สุดนะครับให้เลื่อนไปดูในรูปสุดท้ายของ ไอ จี ลิซ่ากันได้เลยรูปนั้นเนี่ยน่ารักมากๆเลยจริงๆ แปด รูปนี้นะครับทุกคนจะได้เห็นถึงความเท่ความเก๋ความ fierce แล้วก็ความโก๊ะโก๊ะกังๆของลิซ่าได้แบบว่าลงตัวมากๆเลย ที่สำคัญนะนะครับแอปเปิลนี่เนี่ยดูเหมือนว่าลิซ่าเนี่ยอาจจะมีการแอบแทะไปก่อนที่จะเข้าซีนหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูเหมือนจะเป็นแอปเปิลจริงๆที่ที่เป็นแอปเปิลสีดำนะครับและลิซ่าของเรานั้นก็โพสต์รูปคู่กันกับแอปเปิลเนี่ยประมาณ สองถึงสาม รูปเลยนะครับโพสท่ากับแอปเปิลประมาณแบบว่า love me love my apple น่ารักมากๆเลย ที่สำคัญนั้นเนี่ยในลุคนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสร้อยคอของลิซ่าเนี่ยที่เห็นวับวับแบมแบมแต่ความปังของมูลค่านั้นเนี่ยเตะตามากๆเลยนะครับกับสร้อยคอของบูการีในตอนนี้เองนะครับรูปภาพเซตนี้ของลิซ่าใน ไอ จี นั้นเนี่ยก็มียอดกดไลค์เนี่ยมากถึง สอง ล้านกว่าไลค์แล้ว ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลย ไอ จี ของลิซ่าเนี่ยก็มีคนตามอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดแปด ล้านนะครับแฟนๆก็บ่นๆกันอยู่ว่าในช่วงนี้ ไอ จี ของลิซ่าเนี่ยมีปัญหามากๆในเรื่องของผู้ติดตามขึ้นขึ้นลงลงนะครับขยับไปขยับมาสวิงไปสวิงมาเนี่ยตลอดเวลาเลย ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ไปคอมเมนต์เป็น engage ให้กับลิซ่ากันด้วยนะครับทุกคน ไอ จี ลิซ่าเนี่ยอาจจะได้กลับมาเป็นปกติเร็วๆ นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งข่าวดีนะครับนั่นก็คือ DENTISTE นะครับแบรนด์ยาสีฟันที่โด่งดังมากๆ ได้มีการประกาศออกมาว่าจะต่อสัญญากับลิซ่าต่อไปเป็นปีที่สองนะครับพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าตัวลิซ่านะครับที่เพิ่มขึ้นตามความดังระดับโลกของลิซ่าไม่ว่าจะแพงแค่ไหน DENTISTE นั้นก็ยอมจ่ายเพื่อที่จะต่อสัญญากับลิซ่าให้เป็นปีที่สอง พร้อมจัด Exclusive Fan Meeting ต่อนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ด้วยใครเนี่ยที่เป็นแฟนคลับของลิซ่านั้นเตรียมเงินไว้ให้ดีๆนะครับรอเปย์กันได้เลย จะได้เจอลิซ่าในปีหน้าในงานแฟนมีตติ้งแบบ Exclusive ของ DENTISTE แน่นอนจากข่าวนะครับได้มีการออกมาบอกว่าทางแบรนด์นั้นเนี่ยทุ่มต่อค่าตัวให้ลิซ่านะครับจ่ายเพิ่มเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวจากปีก่อนหน้าที่ผ่านมา และทางแบรนด์เนี่ยยังมั่นใจมากๆนะครับว่าลิซ่านั้นเนี่ยจะทำให้แบรนด์นั้นขายดิบขายดี แล้วก็เป็นที่สนใจแบบว้าว marketing มากๆเลย ที่จะทำให้ทุกคนนั้นเนี่ยหันมาสนใจในยาสีฟันชิ้นนี้ แล้วก็ซื้อยาสีฟันนี้มาใช้นะครับเพราะว่ามี brand ambassador เป็นลิซ่านั่นเองนะครับในตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นลิซ่ากันแบบว่าทุกที่ทุกสถานที่เลยกับการโชว์ยาสีฟัน แล้วก็ยิ้มสวยน่ารักของลิซ่ากับ DENTISTE นะครับเมื่อเช้าเนี่ยเราแวะไปเที่ยวมาก็เจอลิซ่ากับยาสีฟัน DENTISTE เช่นเดียวกัน ยังไงก็ตามแฟนๆเนี่ยอย่าลืมเก็บเงินรอไว้นะครับเพราะไปเจอกับลิซ่าในงาน Exclusive Fan Meeting ในปี สอง พันยี่สิบสาม กับ dentiste กันได้เลย ใครที่ใช้ยาสีฟันนี้อยู่แล้ว หรือว่าใช้ตามลิซ่าเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าสองเรื่องให้ทุกคนได้ติดตามรับทราบกันเรื่อง ไอ จี นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือ dentiste นั่นเองใครมีความคิดเห็นยังไง หรือว่าอยากจะชื่นชมลิซ่าตรงไหนสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับ 안녕.